สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะคะ Facebook YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะแคตตี้มีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่สุดของที่สุดนะคะ ในวงการโลชั่นทาผิวขาวมาแนะนำค่ะ ซึ่งเพื่อนๆต้องตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เพราะมันแปลกแต่ว่าจริงนะคะ แล้วแบบ ทำมาได้นะคะ ซึ่งกว่าที่ทาง Baby Kiss เนี่ยจะพัฒนาตัวนี้ได้ก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานมากๆนะคะ จะบอกว่าพรีเมียมมากๆเลยค่ะสุดๆนะคะ 3 ตัวนี้ค่ะ ใหม่นะคะเป็น Baby Kiss Cool Cool Blink นะคะ Instant Whitening Body Lotion Whip Cream ก็คือเป็นเนื้อโลชั่นเนี่ยจะเป็นเนื้อวิปครีมนะคะ ก็เป็นนวัตกรรมใหม่เขาจะไม่เรียกว่าเป็นโลชั่นนะเขาจะเรียกว่าเป็นวิปครีมทาตัวขาวนะคะ และเพื่อนๆอาจจะสังเกตในขวดมันใช่ไหมว่า เอ๊ะ ในกล่องมันเนี่ยมีลายอะไรที่เป็นแบบอย่างนี้ นั่นก็คือแมงกะพรุนจันทร์นะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนผสมตัว active หลักของตัวนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งแมงกะพรุนจันทร์เนี่ยเป็นแมงกะพรุนที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดในยามค่ำคืนเพราะว่าจะเปล่งแสงออกมานะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นสูงมากๆค่ะ เพราะว่าตัวแมงกะพรุนเนี่ยสามารถอมน้ำแล้วก็อมความชุ่มชื้นไว้สูงมากๆค่ะ แล้วก็ใช้สารสกัดจาก jellyfish นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นมาใส่ในเนื้อโลชั่นวิปครีมซึ่งแทรกเข้าไปทำให้เกิดมี aqua bubble หรือว่าเป็นแบบก้อนน้ำอยู่ในเนื้อครีมนะคะ ก็จะมีเขียนบอกว่ามี aqua bubble ตรงนี้นะคะ ซึ่งเวลาทาเนี่ยเนื้อครีมจะแตกตัวออกมาเป็นน้ำเข้ากับอากาศเมืองไทยตอนนี้มากๆที่ร้อนมากๆเวลาทาครีมตัวขาวบางทีเราจะรู้สึกเหนอะหนะหรืออะไรก็ตามแต่อันนี้นะคะ ทารู้สึกเย็นสบายรู้สึกผ่อนคลายรู้สึก relax เหมือนแบบทำสปานะคะ ก็แคตตี้จะไม่แกะใช้ของใหม่นะคะ เพราะเสียดายเพราะว่าเราเนี่ย มี tester อยู่แล้วที่ใช้แบบมาตลอดระยะเวลาที่เขาพัฒนาสูตรก็ตามนะคะ ที่จะมี tester นี่นะคะ จะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันจะเป็นโทนพาสเทลนะคะ สีฟ้าก็จะชื่อสีว่า Baby Blue นะคะ จะเป็นสีที่ทาแล้วทำให้ผิวเนี่ยดูเหมือนมีหลอดฟลูออเรสเซนต์ส่องอยู่จะขาวแบบสว่างเหมือนมีสปอตไลท์ส่วนตัวนะคะ ส่วนสีนี้นะคะ Pretty Peach นะคะ จะสีออกพีชพีชทำให้ผิวเนี่ยดูสุขภาพดีนะคะ ดูแบบละเลื่อละเลื่อนะคะ แล้วก็ดูอ่อนโยนนะคะ และอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสี pastel yellow นะคะ เป็นสีเหลืองพาสเทลซึ่งเหมาะกับคนที่มีผิวคล้ำหรือผิวสองสีที่อยากทาให้ดูธรรมชาติ ให้นึกภาพตามนะคะ เวลาคนผิวสีเข้มเนี่ยเขาขัดขมิ้นหรืออะไรก็ตามที่จะให้สีเหลืองเนี่ยผิวเขาจะดูสว่างนวลเนียน และจะไม่ดูแบบเป็นเทาเหมือนเวลาไปใช้ดินสอพองแล้วกันฉะนั้นก็ทาง Baby Kiss ก็ได้คิดค้นว่าสีเหลืองเนี่ยเป็นสีที่เหมาะมากๆเลยสำหรับคนผิวคล้ำที่ทาจะดูแบบนวลเนียนสวย อย่างเช่นเวลาเราถ่ายโปรแกรม 360 Camera ใช่ไหมคะ เวลาใช้ฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า Gaze นะคะ สีผิวจะดูแบบนวลเนียน ซึ่งมันเป็นการเพิ่มสีเหลืองเข้าไป เราก็พัฒนามาจากตรงนั้นนะคะ ก็ได้มาเป็นสีเหลืองซึ่งเด็ดมาก โอเคค่ะ จะทาเนื้อวิปครีมให้ดูกันดีกว่าว่ามันแปลกยังไงนะคะ จะบอกว่าส่วนผสมแต่ละตัวนี้คือแบบเลอค่าจริงๆนะคะ ใช้เกรดเดียวกับที่เอาไว้ทาหน้าเลยนะคะ ซึ่งตอนผลิตเนี่ยทางฝ่าย production ก็จะบอกว่าเฮ้ยราคาจะสูงนะ แต่ว่าทาง Baby Kiss เนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ยอมบีบของตัวเองเพื่อให้ทุกคนได้ใช้ของที่คุ้มค่าและดีจริงๆอยากให้ลอง โลชั่นทาผิวขาวที่มี aqua ข้างในก็เป็นเจ้าแรกเหมือนกันดูนะคะ เวลาเรานวดเข้าผิวเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีน้ำ มีน้ำระอุออกมานะคะ แต่ว่าผ่านกล้องมันจะมองไม่เห็น เนี่ยนะคะ จะเป็นแบบเม็ดน้ำแบบ จะมีแบบเป็นเม็ดน้ำอยู่ในมือแคตตี้เลยอะก็คือเป็นน้ำแบบออกมากับเนื้อครีมนะคะ ซึ่งทาแล้วผิวแล้วแบบเย็นมาก แล้วคือแบบมันนวลเนียนแบบ มันเนื้อมันดีมากค่ะ ต้องลองเองจริงๆไม่รู้จะพูดมันดี คือมันดี มันเลอค่า มันดี มันฟุ้งฟิ้งมุงมิงมาก คือปุ๊บ แล้วเราไม่ต้องเกลี่ย มันไม่เป็นคราบ ไม่เป็นอะไร เพราะว่ามันมีน้ำ มันมีความชุ่มชื้นจากแมงกะพรุนที่แบบอยู่ข้างในแบบทาแล้วให้ดู อันนี้คือสีเหลืองนะคะ ที่ทาข้างนี้เห็นไหมคะ ผิวคือนวลเนียนขึ้นมา ซึ่งถ้าคนที่เป็นผิวสองสีทาจะสวย สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ต่อมาเดี๋ยวอีกข้างนึงที่จะทาสีPretty Peach กับสี Baby Blue ให้ดูนะคะ นี่นะคะ เนื้อเป็นแบบวิปครีมที่แบบเขาใส่เค้กอะคือเนื้ออย่างนั้นเลยจริงๆ อย่าเผลอกินนะถ้าใครซื้อไปใช้นะคะ และนอกจากที่จะมีส่วนผสมบำรุงผิวจากแมงกะพรุนจันนะคะ ก็ยังมีสารสกัดจากไข่มุกบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็มีคอลลาเจนนะคะ ที่จะช่วยผิวเนี่ยเรียบเนียนเต่งตึงชุ่มชื้นน่าสัมผัสนะคะ แล้วก็มีอัลฟาอาร์บูตินที่ให้ความขาวที่ทาไปนานๆเนี่ยไม่ได้แค่ขาวนะตอนนี้ก็จะบำรุงให้ขาวด้วยซึ่งใส่แบบหนักใส่แน่นมากๆนะคะ ใส่แบบเข้มข้นเลย อันนี้นะคะที่บอกว่าสีจะดูแบบผิวอมชมพูผิวแบบสุขภาพดีเห็นไหมคะนี่คือทานี่คือไม่ได้ทาข้างนี้คือเทียบกับเหลือง ซึ่งกลิ่นจะเป็นเอกลักษณ์มากๆกลิ่นนี้จะออกแบบสตรอเบอรี่หรืออะไรเงี้ย สีเหลืองจะคล้ายๆ feel สับปะรดต่อมาเป็นสีฟ้านะคะ Baby Blue นะคะ จะทาให้ดูตรงข้างล่างสุด นี่นะคะ Baby Blue ตรงนี้นะคะ เวลาทา เย็นมากค่ะ เหมือนแบบแล้วแบบชุ่มชื้นสุดๆเลย มีน้ำออกมาตลอด นวดนวดนวดรู้สึกแบบผ่อนคลายมากนะคะ หรือว่าทาปื๊ดอย่างนี้ไปเลยก็ได้ นี่นะคะ ตรงศอกก็แบบไม่ติด อ่ะ ก็ดูเอาเองว่าใครชอบความขาวแบบไหน ตรงนี้เป็นพีชจะเห็นไหมคะว่าออกแบบอมแบบชมพูส้มๆนิดนึง ตรงนี้สี Baby Blue นะคะ จะสว่างมากดูดิขาวกว่าหน้าอีกนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งสีเหลืองจะดูนวลๆละมุนละมุนนะคะ ก็ เนี่ยหรือไม่ก็ร้านตัวแทนจำหน่ายนะคะ ใครมี tester ก็ลองไป test ดูได้นะคะว่าเข้ากับสีอะไรนะคะ ส่วนใครอยากจะมาขาย Baby Kiss ก็มาได้นะคะ จะบอกว่าหลายคนที่ขาย Baby Kiss ตอนนี้แบบหลาย ๆ อย่าง ชีวิตเปลี่ยนไปและดีขึ้นอย่างน้อง ๆ หลาย ๆ คนที่แบบว่าเรียนมหาลัยตอนนี้รายได้ก็ดีมาก ๆ นะคะ เพราะ Baby Kiss เนี่ยออกผลิตภัณฑ์มาใหม่ตลอดแบบแล้วเป็นนวัตกรรมที่เป็น first mover เลยนะคะแบบเป็นคนแรกที่ทำในหลาย ๆ อย่างนะคะทำแล้วก็มี ตัวช่วยส่งเสริมการขายให้ตัวแทนตลอดนะคะ อันนี้ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตี้คิดว่าต้องฮอตฮิตมาก ๆ นะคะ ก็ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะคะกลิ่นมันก็หอมมากแต่ละอันแต่บรรยายไม่ถูกว่าอะไรหอมยังไง ให้ลองไปดมเองกันดูนะคะ ใครที่ชอบมีปัญหานะ เลือกรองพื้นผิดเบอร์ ทาแป้งผิดสี ถ้าตัดปัญหาไม่อยากเปลี่ยนสีรองพื้นไม่อยากเปลี่ยนสีแป้งนะคะ ก็มาทา ตัวนี้ได้นะคะ Cool Cool Blink นะคะ ก็จะได้ทำให้ตัวเราเนี่ยขาวเท่ากับหน้าทำให้คอหรือผิวกายเนี่ยขาวเท่ากันไม่โดนล้อว่าแบบหน้าวอกหน้าลอยต่อไปนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ Baby Kiss Cool Cool Blink ตัวนี้แบบที่สุดที่สุดของที่สุดแล้ว โอเคนะคะ ไหนๆก็มารีวิวแล้วแคตตี้ก็อยากจะให้แบบมีคนบางคนกลุ่มบางกลุ่มได้ลองไปใช้ว่ามันดีจริงเกินคำโฆษณานะคะ ก็ง่ายๆค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ว่าเหตุผลทำไมคุณถึงรักแบรนด์ Baby Kiss นะคะ แล้วก็แคตตี้จะลงรูปของแคตตี้ที่ถือ 3 ตัวนี้นะคะใน Instagram แล้วก็ให้ไปเมนนะคะว่าทำไมถึงรักแบรนด์ Baby Kiss นะคะแคตตี้ก็จะเลือกมาทั้งหมด 6 คนนะคะ แล้วก็แจกไปคนละขวดนะคะ ก็เดี๋ยวจะเลือกสุ่มเลือกสีให้เลยแล้วหลังจากใครที่ได้รางวัลไปนะคะ ก็ให้มาลองใช้ถ่ายรูปแล้วก็เขียนรีวิวลง Instagram ด้วยนะคะ ก็โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าไม่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้หรือ follow IG ของ Baby Kiss Thailand และ Instagram ของแคตตี้ไม่ได้รางวัลนะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย มัว